สระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย เสียงยาวเสียงสั้นต่างกัน สามสิบสองตัวต้องจำไว้ให้ดี มามาสี่มาท่องสระพร้อมกัน อาอาอีอีอืออืออูอูนะดูนาคำ เอเอแอแอโอโอต้องจำ ออเออเออเอียเอียรือรือเอือเอืออัวอัวลือลืออัมไอไอเอาสระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย เสียงยาวเสียงสั้น
อาสวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ พบกันอีกแล้วในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูแป๋วอยู่ในดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งเป็นคำที่ผสมด้วยสระอุนะคะ แน่นอนที่สุดวันนี้สระตัวต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือสระอุนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสระตัวเล็กๆ เป็นเสียงสั้นวางอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะเราจะมาฝึก เรียนรู้เรื่องคำที่ผสมสระอุกันนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มไปเรียนกันเลยนะคะ ไปค่ะ
มาร้องเพลงสระอุกัน พายุกระชุทะรุสระอุมีขาข้างเดียว ยืนตรงเด่นโดดเดี่ยว ยืนตรงเด่นโดดเดี่ยว อุขาข้างเดียวนะคะ คนดี อุขาข้างเดียวนะคะ คนดี พายุกระชุทะรุสระอุมีขาข้างเดียว ยืนตรงเด่นโดดเดี่ยว ยืนตรงเด่นโดดเดี่ยว อุขาข้างเดียวนะคะ คนดี อุขาข้างเดียวนะคะ คนดี สระอุมีขาข้างเดียวนะคะ นักเรียนจำไว้ให้ดี อ่านักเรียนดูนะคะ ในภาพเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มันคือรูปงูค่ะ นักเรียนคะงู น่ารักไหมคะ งูน่ารักไหม งูนะคะ จะไม่ได้สัตว์ใจดีนะคะ แต่งูเป็นสัตว์ที่ดุค่ะนักเรียน นักเรียนดูนะคะ งูผสมด้วยสระอู ส่วนดุผสมด้วยสระอุค่ะนักเรียน ดูความแตกต่างนะคะ สระอูกับสระอุนะคะ สระอูสองขา ส่วนสระอุเนี่ยขาเดียวเห็นไหมคะ ทั้งสองตัววางไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น นักเรียนเห็นไหมคะลูก นะคะ นี่เป็นความแตกต่างของสระอูกับสระอุค่ะ อ่านว่างูดุ อ่ะตอนนี้เรามาอ่านสะกดคำกันนะคะ นักเรียนเรามีจอจาน เอาสระอุมาใส่ข้างล่าง อ่านว่าจอ อุ จุค่ะนักเรียน จุ ก็คือกินจุนั่นเองนะคะ กินจุหมายถึงกินเยอะนะคะ ตัวต่อไปมีดอเด็ก เอาสระอุมาวางข้างล่างนะคะ นักเรียนดูตำแหน่งของมันนะคะ อยู่ตรงขาด้านขวาของดอเด็กนะคะ อ่านว่าดออุดุนะคะ ดุเช่นงูดุ คุณครูดุนะคะ ต่อไปมีตอเต่านักเรียนค่ะ ตอเต่าเป็นพยัญชนะต้น เราเอาสระอุมาใส่ข้างล่างนะคะ สะกดว่าตออุ ตุค่ะ ตออุตุ ตุ เช่นเหม็นตุนะคะ ต่อไปเป็นตัวทอทหารค่ะ ทอทหารเป็นพยัญชนะต้น เอาสระอุมาวางข้างล่าง ดูตำแหน่งที่วางด้วยนะคะ อยู่ตรงขาด้านขวานะคะ ทออุทุนะคะ อ่านว่าทออุทุ เช่นทุเรียน ต่อไปมีปอปานะคะ นักเรียนเป็นพยัญชนะต้นนะคะ เราก็จะเอาสระอุมาใส่ตรงข้างล่างปอปา แล้วอ่านสะกดคำว่าปออุ ปุนะคะ อ่านว่าปออุ ปุ เช่นปุปะนะคะ ตัวต่อไปเป็นผอผึ้งค่ะนักเรียน ผอผึ้งเป็นพยัญชนะต้น เอาสระอุมาวางด้านล่างนะคะ สะกดได้ว่าผอ อุผุ ดูตำแหน่งที่วางนะคะ อยู่ขาด้านขวานะคะ สะกดคำว่าผออุผุนะคะ ต่อไปยอยักษ์ค่ะลูก ยอยักษ์นะคะ เอาสระอุมาวางตรงด้านล่างนะคะ สะกดคำได้ว่ายออุยุ อีกครั้งนะคะ ยออุ ยุค่ะ ตัวต่อไปเป็นลอลิงนะคะ เมื่อจะเติมสระอุก็เอามาวางไว้ด้านล่างเช่นเดิมนะคะ ดูตำแหน่งด้วยนะคะลูก แล้วอ่านสะกดคำได้ว่า ลออุลุค่ะ อีกรอบนะคะ ลออุลุ ตัวต่อไปเป็นออ่างค่ะนักเรียน เอาสระอุมาวางด้านล่างนะคะ สังเกตตำแหน่งด้วยนะ แล้วอ่านสะกดคำได้ว่า ออุอุ ออุอุค่ะนักเรียน ต่อไปเป็นมอม้านะคะ มอม้า เรามีมอม้าเป็นพยัญชนะต้น เอาสระอุมาวางข้างล่างนะคะ อ่านสะกดคำได้ว่า มออุมุ มออุมุค่ะ ไปอ่านสะกดคำกันต่อเลยจ้า คำแรกนะคะ คำแรกโอ้ มีรูปไก่นะคะ สระอี มีรูปหนู มีรูปจาน แล้วก็สระอุค่ะนักเรียน ลองสะกดดูซิคะว่าจะได้คำว่าอะไร คำว่าอะไรนะ กออีนอ กิน จออุจุค่ะ อ้าว นี่คะ กินจุ อ่านสะกดคำได้ว่า กออีนอกิน จออุจุ กินจุค่ะ ได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม กินจุคำนี้ก็หมายถึงกินมากนะคะ เอามาดูคำที่สองนะคะ บอกหน่อยได้ไหม ฉันอ่านว่าอย่างไรนะคะ งู ดุอ่าคำว่างูดุนะคะ อ่านสะกดคำได้ว่า มาดูกัน งออูงู ดออุดุ งูดุค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่างูเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะคะ จริงๆแล้วมันก็กลัวเราเหมือนกันนะคะ อ้าวคำต่อไปนะคะ มีรูปจานค่ะ จอกับสระอุ ตัวนี้เป็นรอจุรานะคะ แล้วก็สระอานะคะ จุรา อ่านสะกดคำได้ว่า จออุ จุ ลออาลา จุลาค่ะ จุราเป็นชื่อของว่าวชนิดหนึ่งนะคะ นักเรียน เป็นว่าวที่ทรงสวยเลยล่ะค่ะ คำต่อไปนะคะ มีรูปธงค่ะนักเรียนธงแล้วก็สระอุ ต่อไปเป็นรูปเรือค่ะ เรือกับสระ อะอ่านะคะ อ่านว่าทุระค่ะ อ่านสะกดคำได้ว่าทอ อุ ทุ รออะระทุระค่ะ นะคะ เช่นไปธุระนะคะ ไปธุระก็คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องไปทำนะคะ คำต่อไปค่ะลูกมีรูปปลากับสระอะ มีรูปทหารค่ะนักเรียน กับสระอุค่ะนี่อ่านว่า ปะทุค่ะ เวลาอ่านสะกดคำก็จะออกเสียงว่าปอ อะปะ ทออุทุ ปะทุค่ะ มาดูคำต่อไปเลยนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย มีรูปพานค่ะลูก มีรูปพาน แล้วก็มีรูปลิงอ๋อคำนี้มีสระอุอยู่ตรงพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ ลอลิงตัวนี้คือตัวควบกล้ำนะคะ อ่านว่าพลุค่ะ สะกดคำว่าพอลออุพลุค่ะ นักเรียนเคยเห็นพลุไหม พลุนะคะ เอาไว้จุดเวลามีเทศกาลสวยๆนะคะ บางทีก็ดังมากเลยนะ พอลออุพลุค่ะ คำต่อไปค่ะลูก มีรูปพาน กับสระอา ต่อไปเป็นรูปยักษ์ค่ะลูก ยักษ์กับสระอุค่ะ อ่านว่า พายุนะคะ สะกดคำได้ว่า พออาพา ยออุยุ พายุค่ะ พายุก็คือลมที่แรงมากนะคะ เรียกว่าพายุนะคะ คำต่อไปนะคะ มีรูปฟันค่ะนักเรียน แล้วก็มีไม้หันอากาศ นี่ฟันกับไม้หันอากาศ ตัวต่อไปเป็น หนูค่ะ เห็นไหมรูปหนูก็เป็นนอหนูนะคะ ต่อไปเป็นรูปผึ้งค่ะนักเรียน ต้องเป็นตัวผอผึ้งนะคะ อ่านได้ว่า ฟันผุค่ะ ฟันผุ อ่านสะกดคำได้ว่าฟอ อะนอฟัน ผออุผุ ฟันผุนะคะ ใครฟันผุก็มีโอกาสจะปวดฟันนะคะ แล้วก็ทำให้ฟันดำไม่สวยนะคะ คำต่อไปนะคะนักเรียน มีรูปเสือนะคะ กับสระอุค่ะ สออุสุนะคะ ตัวที่สองเป็นรูปเรือค่ะนักเรียน รอเรือกับสระอา อ่านว่าสุราค่ะ เวลาอ่านสะกดคำนะคะ ออกเสียงว่าสอ อุ สุ รอ อา รา สุราค่ะ สุราก็แปลว่าเหล้านะคะ รู้จักเหล้าไหมคะ เหล้าที่ใช้ดื่มกันนะคะ สุเหล้าอสุราหรือว่าเหล้าเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ถ้าดื่มเข้าไปจะทำให้เรา สติสัมปชัญญะเนี่ยไม่ครบนะคะ อ้าว ตัวต่อไปนะคะ เป็นรูปอ่าง กับสระอุค่ะ เป็นออ่างกับสระอุนะคะ ต่อไปเป็นรูปใบไม้ค่ะ กับสระอะค่ะ อ่านว่าอุบะค่ะ เวลาอ่านสะกดคำก็ออกเสียงว่า อ อุ อุ บ อะ บะ อุบะค่ะ อุบะก็คือชายของพวงมาลัยนะคะ ที่สวยๆนะคะ ห้อยห้อยห้อยลงมาเรียกว่าอุบะค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ เมื่อกี้นี้มีคำว่าอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคำเลยนะคะ นักเรียนออกเสียงอ่านตามคุณครูนะคะ มาดูที่คำแรกค่ะ กินจุค่ะ นักเรียนอ่านตามค่ะ งูดุ จุลา ธุระ ปะทุ พลุ พายุ ฟันผุ สุรา อุบะค่ะ
สนุกไหมคะนักเรียน วันนี้ได้เรียนรู้คำที่ผสมสระอุกันไปเยอะเลยนะคะ หลายคำเลย แล้วก็การทั้งการเขียน การอ่าน วิธีการอ่านสะกดคำ แล้วก็ความหมายของคำต่างๆนะคะ ก็ ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ใช่ไหมคะนักเรียน เวลาที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องสระอุกันในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแป๋วลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สัญญาว่าจะเอาสระตัวใหม่ที่สนุกสนุกมาให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกค่ะ สำหรับวันนี้ครูแป๋วลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ